ขณะที่รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะ ก็ได้มีการตรวจความพร้อมการอำนวยความสะดวก แล้วก็การจัดระเบียบรถโดยสารสาธารณะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ แล้วก็มีการย้ำผู้ประกอบการให้ตรวจสภาพรถ แล้วก็ให้มีความพร้อมในการขับขี่ด้วยค่ะ นายเสกสม อัครพันธ์ รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกพร้อมคณะก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตรวจความพร้อมให้บริการรถโดยสารสาธารณะ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอเบตง จังหวัดยะลา เพื่อรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ แล้วก็เป็นของขวัญ รวมถึงเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกบอกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ซึ่งมีวันหยุดยาว ประชาชนเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็กลับภูมิลำเนาจำนวนมาก ขณะเดียวกันก็มีการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะจำนวนมากด้วยเหมือนกัน กรมการขนส่งทางบกจึงได้อำนวยความสะดวกแล้วก็จัดระเบียบการเดินรถ ควบคู่กับการตรวจความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะ แล้วก็พนักงานขับรถด้วยค่ะ
พร้อมกับได้เน้นย้ำให้คนขับนะคะ จะต้องมีความพร้อมก่อนให้บริการ มีการติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดนิรภัย ถังดับเพลิง ระบบไฟฟ้าภายในรถ ระบบ GPS หากว่าพบรถโดยสารที่มีสภาพไม่มั่นคงนะคะ ก็จะให้สั่งการเปลี่ยนรถคันใหม่ทันที นอกจากนี้นะคะ ก็มีการตรวจเอกสารประจำรถ ไม่ว่าจะเป็นใบอนุญาตขับรถ สมุดประจำรถ ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์คนขับ กำชับว่าต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดค่ะ ส่วนประชาชนที่พบปัญหาการใช้บริการรถโดยสารสาธารณะนะคะ ก็สามารถแจ้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารสาธารณะชั่วคราว ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารทั่วประเทศ หรือว่าโทรไปที่สายด่วน 1584 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ